พื้นที่รอยต่อ 3 จังหวัดพิษณุโลก เพชรบูรณ์ และเลย ตั้งแต่พื้นที่อำเภอหล่มสัก ด่านซ้าย นครไทย และชาติตระการ ภูมิประเทศเป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน ป่าไม้สูงใหญ่รกทึบ ต่ำลงไปเป็นป่าโปร่ง ราษฎรในพื้นที่เป็นชาวเขาเผ่าม้ง ได้เข้ามาบุกรุกถากถางเป็นพื้นที่ทำกิน มีภูเขาที่สำคัญได้แก่ ภูหินร่องกล้า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแนวทางแก้ไขปัญหาให้นำการพัฒนาเข้าไปในพื้นที่ในแนวทางปรับปรุงก่อสร้างและพัฒนา โดยให้จัดทำโครงการพื้นฐานเส้นทางยุทธศาสตร์เข้าพื้นที่เป้าหมาย พัฒนาแหล่งน้ำบริโภคและการเกษตร พัฒนาทางสังคมสงเคราะห์ ป้องกันและพิทักษ์ทรัพยากรให้ได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่า ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการศึกษาและการพัฒนาชุมชน กรมทางหลวงได้สนองเบื้องพระยุคลบาทโดยปรับปรุงเส้นทางยุทธศาสตร์เป็นถนนลาดยางผ่านหุบเขาแคบๆระหว่างนครไทย ชาติตระการ ต่อไปยังจังหวัดอุตรดิตถ์ระยะทางประมาณ 71 กิโลเมตรนำความเจริญและการพัฒนาเข้าไปในพื้นที่ ปัจจุบันคือทางหลวงหมายเลข 1143 สายนครไทย ชาติตระการ บรรจบทางหลวงหมายเลข 1246 บ้านแพะ อำเภอตรอน จังหวัดอุตรดิตถ์ซึ่งได้นำความสงบสุขกลับคืนมาในพื้นที่และสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับราษฎรโดยทั่วไป
ถนนเส้นนี้นะฮะมันจะเป็นถนนที่ติดต่อระหว่างอีสานกับเหนือครับมันจะย่นระยะทางอีกเยอะเลยนะครับคือไม่ต้องเข้าพิโลกคือถ้าเราจะไปเหนือแล้วก็เข้านี่เลยฮะเส้นนี้เลยผ่านอุตรดิตถ์ ไปแพร่ไปถ้าออกทางเหนือไปเชียงใหม่เชียงรายได้เลยนะครับมันจะย่นระยะทางเป็นร้อยๆกิโลครับแล้วเป็นทางสัญจรของ ค้าขายฮะ